เมื่อหนีเฮาจะมาหลวบร่วมเก่าสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ทีหลวงพะบางจะมีสถานที่ใดนันลงมาบึงนํากันด้วยเด้อหนึ่งวัดผู้ีเขาเจ้าวากันว่าหากไปเที่ยวหลวงพะบางแล้วหากบ่ได้ขึ้นไหวพระธาตุผู้สีแล้วก็เหมือนว่าไปบ่ถึงพระธาตุผู้สีตั้งอยู่ทึ่งยอดผู้สูงลอยหาสเมตรกลางเมืองหลวงพะบางขึ้นขั้นใดประมาณ3า0รอยสป นอกจากองค์พระาธาตุแล้วก็ยังมีห้อดพระพุทธบาทปรดิษฐานอยู่ในการขึ้นขั้นใดโดยมีจุดแวะพักหลายแห่งเพื่อเบิรงวัดพักพรไ่ตุนไมอุ่มเย็นและชงวิวทิวทักนที่นาอัศจรรย์ สามารถขึ้นไปโค้พนและสาการะบุษาได้ตลอดปีพระธาตุผู้สีนี่แมนพระธาตุหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าหลวงพระบางที่เข้าหลบนับถือและยังเป็นจุดชงวิวของหลวงพระบางจากบริเวณพระธาตุแบบ360อวิวงศามิวงามและบรรยากาศดีๆ เห็นได e an, an ้ทั้งแม่น้ำโค้งที่อยู่ตอนอาบริเวณทั้งยางขึ้นธาถุดู้สีอมหอมไปด้วยเฮือนช้านบันทรงถนนวนท่าป่าที่อุดมสมบูรณ์ใครที่มีแผนเที่ยวหลวงพะบางก็อย่าลืมปักมุดไหวที่นี่ไว้เด้อสองแม่นวัดเซียงทงวันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวช้มวัดเซียงทงหน้าประตูกงทางเขาพอคขาเม่ะเพิ่นจะเอาสินขา มาวางขายสินค้าส่วนลลาจะออกแบบของที่ระลึกงานเฮนเมกและงานหัตถกรรมอื่นๆทั้งหน้าประตูโคมงพันจะมีบ่อนขายปีเขาเตียวสุ่มแต่เฉพาะคุณลาาเมนฟีเดอร์ จะขายมัเบงเพื่อบริการแขกท่องเที่ยวที่ต้องการซื้อมักบิงไปบูชาให้เป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัววัดสิงทองเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างขึ้นในพศ2 1 1 3โดยพระเจ้าไซยาสิทธาธิราชซึ่ง อยู่แค่แม่นาำของถือว่าเป็นวัดเก่าแก่และสวยงามที่สุดในหลวงพะบางวัดเสียงทองเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบหลานซามผักเนื้อที่งดงามหลายจุดเด่นที่หาผ่านก็คือหอฝ่าม่านและหอพราพุทธหุซึ่งผนังดันนอกท่าพืนเป็นสีบัวกุหลาบ ตกแต่งลหลดไายสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเมืองหลวงพอบางซึ่งบอกเราถึงมีท่านพื้นบาทที่มีคำสอนเกี่ยวกับธรรมะไหวเตือนสติผู้คนเป็นผลงานชีมีคุณคา่ถาถ้าใครมีโอกาสแต่มาเที่ยวหลวงพอบาง วัดเซียงองถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่ควรมากกาบไหวเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต 3. าวัดพูนเผาเมื่อใจะพามาเที่ยววัดวัดป่าพูนเผา วัดป่าพูนเผาเป็นวัดหนึ่งที่มีจุดเด่นทางด้านทัศนียภาพของวัดซึ่งตั้งอยู่ทิ่ยอดผู้สูงสามารถแนมหินได้จากใจกลางเมืองวัดพูนเผาใส่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่จำพรรษาโคงงผะสงง์แลสามีในส่วนของพรรษา,อา,อ,า,อ,าอาคารวัดประกอบด้วยระเบียงที่มีเป็ดเหล,ล,ลเี่ยมรูราไหละโขบปองเหี่ยมยอดเลี่ยมของตึก เป็นสีทองซึ่งเพิ่นตังซือว่าสันติเจดีภายในวัดพวกเฮาจะเห็นหู่พระทาสีสดใสของสวรรค์ Chedi tang xi lại sa mạc sông mừng lục lại <laughs> ทุกสันมีพระพุทธรำคำสอนบาปบุญคุณโทษจะถึงสันสูงสุดก็คือสันสวรรค์สี่ผิดทัณฑ่านเมืองหลวงพะบางหรือพระลาชวงเกา่ามื่อนีจะพาทุกคนมาเที่ยวส้ม หอพิพิธภัณฑ์เมืองหลวงผาบางหรือว่าพระราชวังเกาง่า,ก,ก,าก่อนที่เราจะเที่ยวส้มพระราชวังเก่าเราก็ต้องได้มาสือปีเที่ยว้มเสียก่อน แถบโคงต้นตาลขนาดใหญ่ที่ขนานกันสายขวาเป็นจุดไฮไลท์ที่ไฟไดมากก็่าตงไดไทาย,ยูปบยูบอนีอาคารพระละแว่างซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมประสานระหว่างตะวันออกและตะวันตกโดยโครงสร้างดันลุมของอาคารเป็นการสร้างตามตึกฝรังส่วนดันทึ่งตามแบบตะวันออกส่วนดันขวามือของประตูทางเขาก็คือที่ต่างของหอระบาง ซึ่งเป็นวิหารขนาดใหญ่ของหลานสาหลังคาเป็นปีกนกสามสามันหลังจากที่เฮาเที่ยวส้วมพลัสว่างแล้วเพิ่นจะมีทั้งอ,อกดันหลัง ส่วนทุกคนถ้าไปมีแผนที่จะไปท่องเที่ยวก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวหลวงพะบางเด้อพี่หนุกหาน้ำตกตาดกวางซีเมนี้จะพามาเที่ยวน้ำตกตัดกวางซีเป็นน้ำตกตาดที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ขืนซื้อว่าเป็นน้ำตกตาดที่งามที่สุดในหลวงพะบางเมื่อมาหอดบริเวณด้านหน้าของอุทยานเฮาตองได้ไปซื้อปี รหลดก์อบเพื่อที่จะนั่งเข้าไปหนาอุทยานราคาปีคนละสิบหพันกีบสําหรับคนล่าการนั่งรหลดก์อบนี่ม็นข้าวเดียวรหลดก็มาโจดนาอุทยานแล้วจะมีตลาดนัดขายเครื่องขายตำสมขายปิงไก่แรงอื่นเวลาเปิด8.00มง0หา1 7เเข้าไปดันในจะมีเส้นทางศึกษาธรรมศาสตร์ให้เฮายางไปนำตก ทางย่างสบายสบายบโบรดย,ยุ่งยางยังแต่อยากแนะนำให้ใส่เกือบผ้าใบหรือเกือบมูงตุกเนาะจึงสะดวกย่างโล่เบื้องต้นใหม่ใหญ่ไปเรื่อยๆเหาก็จะมาถึงศูนย์อนุรักษ์มีซึ่งเป็นสถานที่ที่หลวบร่วมมีที่ถือสวยจากกันข่า สัตว์ปาและกระถกลาแต่ละโตก็เคยได้หัาป่าเจ็บจากการทำหายซึ่งสูนีก็เอามาเบืงแย่งหักษาเป็นอย่างดีและหาพวกมันอยู่ในเขตพื้นที่ที่ปลอดภัยพวกเข้าสามารถไปส้มแลลไทยโหกได้ตามอัธยะเนศัยแต่อย่าลืมหักษากละเบียยเผื่อความปลอดภัยของมีและนัก,กท่องเที่ยวทุกคน จากที่ห้าอย่างใดเล่นอย่างหนึ่งห้าจะลืมเห็นน้ำตกตาหน่อยๆเป็นລຍ่นอย่างๆหนามไซ่สีฝา จะหอดจุดไหไลของน้ำตกต่งความสีบอกเลยว่าสายน้ำงดงามอลังการนี้สายน้ำที่ไหลลุล่มตามหน้าผาหินปูนร่วมกันจนกลายเป็นแอ่งน้ำที่มีสีฟ้าส่วนดันลมเฮไทเกิดทัศนีนยภาพที่งดงามจนขึ้นซอว่าเป็นน้ำตกตะที่สวยที่สุดในโลกบางและยังมีความอุดมสมบูรณ์ของตอนน้นไม้ใบห้าสภาพเดล้อม โค้งหนาตุกตาแห่งนี้อากาศสดซึนและซุ่มเย็นหลายแน่นอนว่าวัวสิส้ดันหน้าโค้งนาตกแม่นมุมไทยหูไพ่ไหลที่ทุกคนมาตรงใดไทยหูบนนี้นำตุกตาดไหลลูงจากหน้าพาสูงหนีถึงเจิบเมตรเกิดเป็นละองหนาจางๆสวยงามหลายแลยยั่งหูซึ่สดซึนอีกด้วยนำตกตัดกวางซีจะเป็นแรงองเที่ยวทางธรรมศาสตร์หยอดยง ของคุณหลวงพบาหรือว่าอีกจนนาวาของคนเล่า,ออา,า,ลาและกับคุณต่างประเทศใครที่จะวางแผนจะไปเที่ยวหลวงพบางจะลืมปักหมุดไว้เดอ้อฮกนำตกตาเสยอยู่หลวงพบาง ปีขึ้นเพื่อแมนสิหาพันกีบต่อคน้นเวลาเปิดแมน8ปดโมงศูนศนย์าสิบเจนเส้นทางไปทางสถานีรถไฟลุกพะบางขี่เพือ่อยู่แมนนำขัานเป็นกิจกรรมหยอดนิยมของลุงพระบางเนื่องจากแมนนำขคานไหลซาซาโบเฮกหมสสำหรับคนที่อยากไายเพื่อประจนไัย หลังจากนั้นยางขื้นประมาณหน,นึ่งรอยเมตรในน้ำไห้มาเทียวในสวงเดอนกลกรกฏหาเดืินท่านว่าเป็นสวงที่อากาศดีและนำตกตาดงามส่วนปีเขาส้มแมนสิบหาพัน 15, กีบทุกคนนำตกตะดเสเป็นตัดหนึ่งที่โบสูงเท่ากับตัดกวงสีแต่ก็เป็นหนึ่งในน้ำตกตาดที่สวยที่สุดในประเทศลาวเฮาที่มีน้ำไหลผ่านหินปูนที่นา่าอัศจรรย์ นอกนี้ยังมีขัวระวางสองฝั่งของ้ำาตให้ห้องยางหลินไทยหูงามๆถ้าใครกำลังสอกหาบนหลินนาบกลางธรรมศาสตร์บรรยากาศเย็นๆไรกินเขาปิกนิกเขนในน้ำตาเสด้วยเจ้าเจตตักบาญามเศร้าหนาวัฏฐ์ สำหรับกิจกรรมที่บกควรผ่าดเลยในการมาเที่ยวหลวงพะบางนั่นก็คือการตักบาตรในย้ำเสา่าพระสทรงพระเจ้าจอกมาบินพะบาตั้งแต่ดึกๆนางนันเฮห้าตตรงมาถาแต่ดึกๆถ่องฝาก็ันยังมือดอยู่ ทุกคนที่มานางถาตักบาทจะนางเรียนการตามแขมกําแพงทุกคนค้นแต่งกายสุภาพนุ่งสินเบียงแพรสำหรับเขาและขนมตักบาทถถาไฟสะดวกสื่อขอนมและเขามาเองก็ได้หรือถาไฟโบไดเกียมไหว บเป็นอย่างเด้อเพราะว่าจะมีแมค่าเพิ่นจัดเกียมไวหวไห้เป็นสุดรสูตหนึ่งกับหาสิพันกนิสำหรับส่วนตัวเฮาเองเฮาจะสื่อขอนมอยู่ฮานนอกพอเฮาสื่อเป็นจำนวนหลายส่วนเขาและเขาโตมเฮาจะมาสื่อบอตักบาตเลย ของคนลาวเฮาที่ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานในเป็นอีกเอก,อกลักษณ์หนึ่งของหลวงพะบางเลยหากพอได้ม,มาเที่ยวหลวงพะบางแล้วบอกควรผ่านในการตักบาตนิยามเสาร์เด้อ 8. หลโลตลาดเศร้า อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเหตุเมื่อมาลงพะบางก็คือต้องมาโหลดตลาดเ้านักท่องเที่ยวส่วนร้ายดนีหลังจากตักบาทในตนเสารแล้ว,วก็จะมาโหลดตลาดเ้าตลาดเ้าลงพับบางจะเนนขายของสดเ่นพักมักไมและซีนนอกนี้ยังมีพวกอาหารแห้งสามารถไปเป็นของฝากหรือสื่อกลับบาทก็สามารถสื่อได้ราคาบ,บ่แเง สินค้าจะว่างเรียนแนวๆงสองขางทางนอกนี้ยังมีของแปลที่เฮาอาจจะบุกเคยเห็นมาขายอีก นอกจากของสดแล้วยังมีหารของกินแนวอาหารเ้าว์เซนข้าวต้มข้าวเปีกยกข้าวซ้อยข้าวจีกาเฟอเฟะไรอื่นๆมาหลวงพะบางยามใดบกเคยผ่าซื้อแนื้าเขาเลายขัวมีกับฮานนี้ เพิ่อนเฮเศบอหลีถ้าใครอยากมาเบิงวิธีชีวิตความนอยู่และสินค้าของเร้าหลวงะบางที่ขายกันแบบพื้นบ้านพื้นถนนถ้าทุกคนมีโอกาสได้มาเที่ยวหลวงะบางก็อย่าลืมหล่อตลาดเส้าด้วยเจ้าเกาหล่อตลาดมืดทีหลวงะบางเมื่อนี้จะาพามาเที่ยวตลาดมืดซ้ายซอฟซ้ายสื่อไปจนถึงสายกิน บอกเลยว่าโบนี่มันศูนร่วมทุกสิ่งตลาดมืดหลวงพอบางที่เต็มไปด้วยพกขะเมคขา,ขานักท่องเที่ยวภายในแหล่ต่างประเทศมายังหล่อหลายเฮาจะยังโล่ไปเรื่อยๆื่สำหรับสินค้าที่ว่างขายส่วนใหญ่จะเป็นของเทีระลึกต่างๆงานแฮนด์เมกงานหัตถกรรมผ้าพื้นเมืองสินพรธีสนใจอยากหาของฝากหรือของเทีะลึก จากการเที่ยวหลงวงพ่อบางก็สามารถมยางเลาะซื้อที่นี่ได้เคืองของราคากับโบเพ่งบนส่นสุดของตลาดเมืดก็ยังมีของกินแนวสตีฟูด้ดต่างๆมีหันขาต่างๆแน่นอนว่าเด็ดก็คือตำหลงวงพ่อบาง สำหรับเพยมาเทียวหลวงพระบางแนนํำว่าไหหาเวลามายางโล,ล่หลินตลาดมืดและล่องซิมอาหารสตีฟูดหลวงพระบางนอกจากจะได้บรรยากาศซิวซิแล้วก็ยังได้ไทายหุบได้ได้ของตนของฝาเมื่อให้พี่าหน้น